วานอุทยานน้ำตกขุนกรณ์อยู่ในท้องที่ตำบลแม่กรณ์และตำบลห้วยชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ลาวฝั่งซ้ายและป่าแม่กกฝั่งขวา มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ กรมป่าไม้ได้ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่เป็นหุบเขาล้อมรอบด้วยภูเขาสูง เป็นภูเขาสูงชันตอนบนยอดเขา ซึ่งเป็นจุดสูงสุด และเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของแม่น้ำกรณ์ ซึ่งประกอบด้วยห้วยต่างๆ คือห้วยแม่กรณ์ ห้วยแม่มอน ห้วยย่อดี ห้วยเหลาอ้าย ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำกรณ์ แล้วไหลรวมกันเป็นแม่น้ำลาว พันไม้และสัตว์ป่า เป็นป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา และป่าเต็งรัง สภาพป่ายังสมบูรณ์ พันไม้ที่พบได้แก่ ตะเคียนทอง ยมหอม แดงดง มะม่วงป่า จำปีป่า กระบก และกอชนิดต่างๆ สัตว์ป่าที่พบได้แก่ หมูป่า กระต่าย อีเห็น ชะมด กระรอก กระแต ไก่ป่า ไก่ฟ้า และนกชนิดต่างๆ บ้านพักและบริการ วนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์ ไม่มีบ้านพักบริการแก่นักท่องเที่ยว หากนักท่องเที่ยวมีความประสงค์จะเดินทางไปพักแรม โปรดนำเต็นท์ไปกางเอง แล้วไปติดต่อขออนุญาตกับหัวหน้าวนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์โดยตรง หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายจัดการวนอุทยาน สำนักอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติ แหล่งท่องเที่ยว วนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์ มีน้ำตกขุนกรณ์ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในจังหวัดเชียงราย น้ำตกใสสะอาดปราศจากตะกอนหินปูน มีน้ำไหลตลอดทั้งปี น้ำตกสูงกว่า เจ็ดสิบ เมตร ข้อมูลเพื่อการเดินทางไปวนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์ วนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์ อยู่บนเทือกเขาดอยช้าง ตำบลแม่กรณ์ ห่างจากตัวเมืองตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าไป สิบเอ็ด กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองศูนย์แปด หรือไปตามทางหลวงหมายเลขหนึ่ง สายเชียงรายพะเยา ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จะมีป้ายแยกขวาไปอีก สิบเจ็ด กิโลเมตร ถึงที่ทำการวนอุทยาน แล้วเดินเข้าไปยังตัวน้ำตกอีก สามสิบ นาที ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร สถานที่ติดต่อ วนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์ สำนักบริหารจัดการในพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย น้ำตกขุนกรณ์ เป็นน้ำตกสวยที่สุดของจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านเรียกว่า น้ำตกตาดหมอก มีความสูงถึง เจ็ดสิบ เมตร สองข้างทางที่เดินเข้าสู่น้ำตกเป็นป่าเขาธรรมชาติ ร่มรื่น วนอุทยานน้ำตกขุนกรณ์ น้ำตกขุนกรณ์ จัดได้ว่ามีความสูงที่สุดของจังหวัดเชียงราย แม้จะตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง แต่ราวกับว่าที่นี่เป็นอีกโลกหนึ่งอันปราศจากความวุ่นวายทั้งมวล บนที่สูง แม้จะเห็นมุมกว้าง แต่เราก็ไม่อาจเห็นทุกสิ่งได้ ชีวิตในโลกของความจริงมีเวลาจำกัดเสมอ แม้เป็นคาบเวลาแห่งความสุขก็ตาม แม้แต่การมาเยือนรอบกายมีแต่ต้นไม้สีเขียว และได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ไม่ไกล จะปฏิเสธได้อย่างไรว่านี่ไม่ใช่เวลาที่รอคอย ผู้จัดทำ นางสาวสุภพรดวงคำ ชื่อเล่นบอม อายุ สิบแปด ปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง เลขที่ ยี่สิบแปด โรงเรียนขุนตาลวิทยาคม